ฟังแชมป์โตกลับมาแล้วครับ งัดเพลงอารมณ์เข้าชนผู้ท้าชิง ความกดดันและความเหนื่อยล้าจะทำให้เขาเสียสมาธิหรือไม่มาเอาใจช่วยเขากันต่อครับ ในบทเพลงอ้ายเพิ่งรู้หรือเจ้าเพิ่งทำ
ความในใจ ที่เขาส่งไลน์มาทัก คำว่ารัก ที่เขาฝากเธอผ่านเฟซ ต่อให้โง่แค่ไหน ก็พอเข้าใจว่าคนพิเศษ เธอให้เขาข้ามเขตมายืนในพื้นที่เรา แรงเคยมี บัดนี้เปลี่ยนเป็นความท้อ ฝันเคยรอแปลงร่างเป็นความปวดร้าว ขอโทษที่รู้เพราะเฝ้าดูเธอไม่เหมือนเก่า นานเท่าใดกันเล่า ที่เขาข้ามมาเหยียบใจ อายเพิ่งรู้หรือว่าเธอเพิ่งทำบอกมาสักคำ ทำมานานแค่ไหนคนหนึ่งสู้งานสร้างตนอีกคนมาแอบหลายใจ เป็นเธอเธอจะเจ็บไหม ลองถามหัวใจ สักครั้ง ความเป็นไป หลักฐานมากมายตามชี้ ลบเรื่องนี้เรื่องนั้นก็ยังตกค้าง จะปลอบคำไหน แต่ความไว้ใจยังไงก็พังจากนี้ต้องทำไงบ้าง เล่าสู่อายฟังได้ ไหม อายเพิ่งรู้หรือว่าเธอเพิ่ง ทำบอกมาสักคำ ทำมานานแค่ไหน คนหนึ่งสู่งานสร้างตนอีกคนมาแอบหลายใจ เป็นเธอเธอจะเจ็บไหมลองถามหัวใจ สักครั้ง อย่าบอกนะ ว่าให้ ทำใจ
เกิดอะไรขึ้นกับแชมป์ล่ะครับเนี่ยแผลนี้จะบาดลึกขนาดไหนมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันครับ
ตรีนะคะกับเพลงนี้ก็เหมาะกับเนื้อเสียงของตรีดีนะคะแล้วก็ร้องอารมณ์เพลงก็ดี ดีค่ะ แต่เริ่มเสียงจะแหบ ฟังรู้เลยว่าเริ่มแห้งอะเสียงเริ่มเค้นออกมาแล้วร้องเพลงนี้ ปิดท้ายระวังนะคะมีหลายตัวทีเดียวที่ ทิ้งอะ มันเหมือนปิดเร็วไปนิดนึง ความปวดร้าวอย่างเงี้ยเหมือน ทิ้งไปเลยแล้วก็มี ยังตกค้างอะไรคำพวกนี้ ทิ้งท้ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะพี่คิดว่าเกี่ยวกับแรงมากกว่า เหมือนพลังเราจะถอยลงไป ยังไงพี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆและตั้งใจอีกครั้งแล้วค่ะตั้งใจเยอะๆค่ะ
แรงถดถอยไปเยอะครับ อารมณ์ยังอยู่แต่แรงถดถอยไปเยอะ เพราะว่าที่รู้ว่าแรงถดถอยนั้นนะครับก็คือไอ้คำที่ทิ้งแล้วใช้ลมเดียวแล้วมันเขาเรียกว่าพอไป ห่างๆท้ายๆคำลมมันหมดนะครับที่พี่จิ้งหรีด เห็นตรงกันเนี่ยตรงนี้นะก็คือไอ้คำที่มันทิ้งท้ายแล้วมันหายให้หายไปเนี่ยเพราะลมมันหมด นะครับ แล้วก็จะมี บอกมาสักคำ ทำมานานตรงเนี้ยจะมีแกว่งๆในช่วงแรก นะครับแล้วฟังแล้วเหมือนว่ามันอารมณ์มันได้อะแต่ว่าได้แต่ยังไม่สุดเพราะอะไรเพราะแรงมันหมดนะครับทีนี้ทาง ปรับแป้งนี่มาเต็มเลย นะครับแผลใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็ตกลงอากาศด้วย นะครับผมตรงนี้สำคัญ นะฮะก็ต้องมาดูกันว่าจะพอต้านทางปะแป้งไหวไหมครับผม
วันนี้กับการที่ตรี เลือกเพลงอ้ายเพิ่งรู้หรือเจ้าเพิ่งทำมาร้องเนี่ยครูบอกว่าเป็นอาวุธที่ได้เปรียบในแง่ของความสดแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นได้เปรียบชานรักชานชลามากนักเพราะอันนั้นก็เป็นเพลงที่ดีเหมือนกันนะฮะแต่นี่ได้ที่ความสด และมากไปกว่านั้นก็คือเป็นเพลงที่น่าจะตรงกับ จุดแข็งของตรี ก็คือเป็นเพลงที่สื่ออารมณ์นะสื่ออารมณ์เพลงนี้ครู เขียนเองแล้วก็นั่งคุมร้องร่วมกับอาจารย์สิงห์เท่าเองตอนที่พี่ไผ่ร้องนะครับเราจงใจที่จะให้ ให้ขยี้อารมณ์สุดๆในท่อนฮุกนะครับ ในท่อนฮุกนะฮะอ้ายเพิ่งรู้หรือว่าเธอเพิ่งทำนี่ธรรมดานะ <coughs> บอกมาสักคำว่าทำมานานแค่ไหน คนหนึ่งสู้งานสร้างตัวนี่ตรงนี้นะครับเราจงใจที่จะเขียนเมโลดี้ให้คนร้องได้ขยี้อารมณ์สุดๆนะ อีกคนมาแอบหลายใจคือแบบ ขุดออกมาให้หมดเลยความอัดอั้นตันใจทั้งหมด นะฮะเพราะถ้าไม่ เช่นนั้นอาจจะออกเป็นทำนองอีกแบบหนึ่งก็ได้คนหนึ่งสู้งานสร้างตัวอีกคนมาแอบหลายใจธรรมดาก็ได้แต่นี่จงใจให้ขึ้นอย่างนี้มันก็เลยตรงกับสิ่งที่เราเป็นจุดแข็งของตรีก็เหมือนกับเพลงสรุปที่มีเตะก้านคอด้วยนะฮะมันเหมือนเป็นจุดแข็งเลยครูก็มองว่าโอ้โหเลือกอาวุธได้ดีนะฮะแต่พอร้องเนี่ยมันได้เห็นแววกังวล เหมือนตรีไม่ฉ่ำกับเพลงนี้ ไม่ฉ่ำเลยนะครับเหมือนคิดไปด้วยร้องไปด้วยคิดไปด้วยร้องไปด้วย จบท่อนนี้มันยังไงวะจบตรงนี้ยังไงวะมันเหมือนมีอาการนั้นอยู่ในใจนะฮะมันก็เลยทำให้ พลังมันไม่มาเต็ม แต่ถึงไม่มาเต็มยังไงณนาทีนี้เสียงมาแล้วนะฮะเสียงฟังชัดและก็สื่ออารมณ์ได้แล้วนะครับ1 2 1มีปัญหานิดหน่อยตอนขึ้นนะฮะพอ2นี่มาดีเลย นะฮะพอ3อ้ายเพิ่งรู้ก็มาเต็มแล้วก็สื่ออารมณ์รอบแรกนี่ดีนะครับท่อนฮุกนี่ดีเพียงแต่ว่าคำว่ารู้นี่ไม่ควรไปขยักลูกคอเยอะ อ้ายเพิ่งรู้อะไรนะ
อ้ายเพิ่งรู้หรือ
ตรงนี้แหละไม่ควรจะเยอะเพราะเรากำลังสื่อสารเรื่องความเจ็บอยู่ พอเราโชว์พอขยักลูกคอเพิ่มมากๆมันกลายเป็นการโชว์เทคนิคมันไม่สื่ออารมณ์มันไปบั่นทอนอารมณ์ไม่ควรเล่นแต่เล่นก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าไม่ควรเท่านั้นเองนะครับทีนี้พอท่อนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ ที่ตกค้างไปตรงนั้นไม่ใช่ลมหมดนะฮะเป็นอาการลังเลว่าท่อนต่อไป จะไปยังไงต่อตกหลุมอากาศรอบแรก นะครับ อะไรนะลบเรื่องนี้ อีกเรื่องก็ยังตกค้างคำว่าตกค้างเนี่ยเหมือนตีพะวงว่าคำถัดไปมันคืออะไรตาลอยแล้วถ้าเป็นนักมวยคือตาลอยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าตกหลุมอากาศ ไม่ใช่แรงแผ่วแต่เป็นอาการลังเลนะครับแต่ไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่มาชัดมากที่สุดก็คือรอบหลัง รอบหลังนี่คือมันเป็นการจบด้วยอีกถ้อยคำใหม่
อ่าฮะ
แต่มันวูบไปเลยเพราะเรายังจำเอาคำเดิมมาใช้อยู่ดีว่ากลับมาได้เร็ว ถึงเร็วยังไงก็เห็นแผลนะครับคล้ายๆถูกนับแต่ไม่ถึงขั้นถูกนับครับมีอาการส่วนเซไปพิงเชือก <laughs> รวมๆแล้วการร้องจุดแข็งที่ดีขึ้นมากๆก็คือเรื่องการสื่อสารอารมณ์ ฟังแล้วเชื่อฟังแล้วอินไปกับเรื่องราวที่ตรีถ่ายทอด แต่ก็มีแผลวันนี้ต้นทุนจะเหลือแค่ไหนเท่านั้นเองครับผม